สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดขึ้นคุยข่าวค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันทิยาพรเนชรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะ เรื่องราวแรกค่ะทางด้านของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคณะได้เดินทางมาติดตามความก้าวหน้าของโครงการสำคัญของจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งก็ได้แก่หนึ่ง โครงการพัฒนาการท่องเที่ยวเมืองลับแล เมืองมหัศจรรย์ของผลไม้ เมืองงามสามวัฒนธรรม บ้านเกิดพญาพิชัยดาบหัก จังหวัดอุตรดิตถ์ สอง การจัดที่ดินและระบบสาธารณูปโภค สาธารณูการตามโครงการของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ หรือว่าคทช.จังหวัดอุตรดิตถ์ สาม โครงการพัฒนาอาชีพและส่งเสริมรายได้ของประชาชนจังหวัดอุตรดิตถ์และพบปะประชาชนโดยมีนายนพฤทธิ์สิริโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ส่วนราชการและประชาชนนะคะได้มาให้การต้อนรับ ซึ่งทางด้านของนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีนั้นได้กล่าวแสดงความรู้สึกดีใจที่ได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนประชาชนชาวอุตรดิตถ์ซึ่งจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นถือเป็นจังหวัดที่มีต้นทุนและศักยภาพสูงในการที่จะขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์โดยใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติที่มีอยู่อย่างหลากหลายรวมไปถึงอาหารผลไม้ภาษากีฬาศิลปวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์อย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่าจังหวัดอุตรดิตถ์จะมีศักยภาพอยู่มากแต่ยังขาดในการเอาใจใส่จากรัฐบาลโดยเห็นได้จากการรายงานจากวิดีทัศน์ที่ระบุจังหวัดอุตรดิตถ์มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวเป็นอันดับที่หกสิบของประเทศจากทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดซึ่งดูแล้วเกือบอยู่ในอันดับล่างสุดทั้งที่ความจริงแล้วนะคะเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพและมีเรื่องราวที่น่าสนใจที่จะทำให้นักท่องเที่ยวนั้นมาท่องเที่ยวได้มากเลยทีเดียวนอกจากนี้นะคะระหว่างที่ได้รับประทานอาหารกลางวันร่วมกับภาคเอกชนและได้มีการพูดคุยกันทำให้ได้รับทราบถึงจังหวัดอุตรดิตถ์ว่ายังไม่มีที่ทำการของการท่องเที่ยวซึ่งหากไม่มีตรงนี้นะคะจะสามารถดึงศักยภาพที่มีอยู่ออกมาได้อย่างไรจึงได้โทรศัพท์ติดต่อไปยังผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะให้มาตั้งสำนักงานอยู่ที่นี่เพื่อที่จะโปรโมทสนับสนุนด้านการท่องเที่ยวเพื่อให้การท่องเที่ยวในพื้นที่นั้นเพิ่มขึ้นซึ่งจะมีผลดีไปถึงธุรกิจที่พักและโรงแรมต่างๆที่จะทำให้มีการจองที่พักจากนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นซึ่งจากตัวเลขที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์ เจ็ดแสน คนต่อปียังถือว่า ยังต่ำมากเพียง สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งจากนี้นะคะจะมีการประชุมกับทางททท.นะคะ ซึ่งก็กำหนดตัวชี้วัด เค พี ไอ จากนี้อีก สอง ปี ต้องมีนักท่องเที่ยวเข้ามา หนึ่งจุดห้า ล้านคนหรือว่าเท่าหนึ่งนะคะ ทั้งนี้การที่จะดำเนินการตรงนี้ได้นั้น ทางททท.ต้องมีส่วนผลักดัน รวมไปถึงคณะกรรมการยุทธศาสตร์ ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานและนางสาวแพทองธาร ชินวัตร หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในฐานะรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ จะช่วยกันผลักดันดึงศักยภาพตรงนี้ออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ อย่างเช่นมวยไทย โดยนายกรัฐมนตรีนะคะ เพิ่งจะทราบว่าที่นี่มีมวยไทยท่าเสา ซึ่งมวยไทยถือเป็นศิลปะการต่อสู้ที่โด่งดังเป็นที่รู้จักและเป็นที่นิยมไปทั่วโลก เช่น ที่ประเทศอังกฤษมีค่ายมวยไทยถึง หกพัน ค่าย เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญที่จะต้องมีการผลักดัน โดยเชื่อมั่นว่าจากศักยภาพที่จังหวัดอุตรดิตถ์จะทำให้นักท่องเที่ยวนั้นอยากที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่มากขึ้น รวมไปถึงศักยภาพในเรื่องของผลไม้ต่างๆ ทั้งลังสาด มะไฟ มะเฟืองและพืชเศรษฐกิจที่สำคัญนั่นก็คือทุเรียนที่ได้รับความนิยมอย่างมากทั้งจากคนไทยและคนจีน ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับประชาชนได้อย่างมากทีเดียวค่ะนอกจากนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีนะคะยังได้กล่าวถึงการที่ได้ไปพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยในห้วงที่ผ่านมานะคะ เกี่ยวกับการยกระดับด่านศุลกากรที่จะสามารถส่งสินค้าไปขายที่ประเทศจีนได้ผ่านประเทศลาวนั่นเองค่ะ ซึ่งหากมีด่านศุลกากรก็จะทำให้การค้าขายของประชาชนนั้นดีขึ้น รวมไปถึงยกระดับผลไม้ต่างๆ ที่จะสามารถส่งไปขายยังประเทศจีนได้ รวมทั้งการทำให้ทุเรียนเป็นพืชเศรษฐกิจในบทบัญญัติ ซึ่งเรื่องนี้นะคะจะต้องทำให้เกิดขึ้นให้ได้ และถ้าทำให้เป็นพืชเศรษฐกิจ ก็จะทำในเรื่องของการปลูกป่าได้ด้วย อีกทั้งจะมีการดูแลในเรื่องของที่ดินทำกิน โดยการแจกโฉนด เพื่อไม่ให้ประชาชนนั้นไปพึ่งเงินนอกระบบ ที่จะทำให้เกิดปัญหาหนี้นอกระบบ ซึ่งเป็นปัญหาที่กัดกร่อนสังคมไทยมาอย่างยาวนาน โดยรัฐบาลได้ประกาศไปแล้วที่จะทำให้หนี้นอกระบบนั้นหมดไป นายกรัฐมนตรีนะคะยังได้ย้ำถึงในเรื่องของการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ด้วยสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือว่า โอท็อป นะคะ โดยเฉพาะทอผ้าต่างๆ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะที่ประชาชนนั้นได้ทำขึ้นมานั้น ต้องมีสถานที่หรือว่าโชว์รูมรองรับสำหรับการนำสินค้าผลิตภัณฑ์มาแสดงและจัดจำหน่าย เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวหรือว่าห้างร้านต่างประเทศนั้นได้มาสั่งซื้อได้สะดวก ซึ่งทางรัฐบาลนะคะได้ตระหนักและให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยจะมีการจัดสถานที่เป็น Department Store สำหรับสินค้าผลิตภัณฑ์ โอท็อป ที่สถานีกลางบางซื่อหรือว่ากรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ ได้จัดไว้ให้กับประชาชนเพื่อที่จะนำผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือว่า โอท็อป นั้น มาแสดงในการจัดจำหน่ายซึ่งคาดว่าจะทำให้มีการจำหน่ายได้มากขึ้น ตรงนี้นะคะถือว่าเป็นแผนงานที่รัฐบาลนั้นพยายามที่จะส่งเสริมให้ประชาชนชาวอุตรดิตถ์ทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่และรายได้ที่สูงขึ้น ซึ่งในครั้งนี้นะคะก็ดีใจเป็นอย่างมากค่ะที่ได้มาเห็นศักยภาพของจังหวัดอุตรดิตถ์และขอให้ประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นอย่าเพิ่งหมดกำลังใจ รัฐบาลนี้จะไม่ทอดทิ้งประชาชน และจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนนั้นดีขึ้นค่ะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะ โดยภายหลังจากการประชุมคณะกรรมการกำกับการแก้ไข หนี้สินของประชาชนรายย่อยครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยสิบหก โดยผ่านทางระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยในห้วงที่ผ่านมานะคะทางด้านของนายกิติรัตน์ ณ ระนองประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในฐานะประธานการประชุมคณะกรรมการกำกับการแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อยนะคะโดยมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองประธานกรรมการกำกับการแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อยร่วมกันแถลงข่าวผลการประชุมคณะกรรมการกำกับการแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อยครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะโดยมีสาระสำคัญดังนี้พันตำรวจเอกทวีนะคะได้กล่าวว่าหนี้นอกระบบถือว่าเป็นวาระที่สำคัญกระทรวงยุติธรรมนั้นได้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินกว่าที่กำหนดไว้ และได้นำหนี้นอกระบบมาอยู่ท้ายพระราชบัญญัติคดีพิเศษคือการปล่อยกู้เกินกว่าร้อยละสิบห้าต่อปีหรือเกินกว่าที่กฎหมายนั้นกำหนดโดยส่วนที่จะเป็นคดีพิเศษคือเครือข่ายหนี้นอกระบบเช่นเจ้าหนี้ที่ปล่อยกู้รวมสามสิบล้านบาทหรือมีลูกหนี้ห้าสิบคนขึ้นไปซึ่งกระทรวงยุติธรรมจะทำการตรวจสอบกับกรมบังคับคดีว่าเจ้าหนี้ที่ปล่อยเงินกู้กว่าห้าสิบคนมีทั้งหมดกี่รายทั้งนี้ได้สั่งการให้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นผู้อำนวยการในการแก้ไขปัญหาลูกหนี้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมและกระทรวงยุติธรรมจะร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการสืบสวนเครือข่ายดังกล่าวซึ่งก็จะเป็นการช่วยเหลือบรรเทาปัญหาหนี้นอกระบบนอกจากนั้นนะคะสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือในวันนี้นั้นเป็นหนี้ที่มีคำพิพากษาทางแพ่งเมื่อส่งไปที่กรมบังคับคดีทางที่ตั้งเรื่องและยังไม่ได้ตั้งเรื่องรวมกว่าสิบหกล้านล้านซึ่งก็เกือบเทียบเท่าตัวเลข จี ดี พี สิบเจ็ด ล้านล้าน โดยส่วนใหญ่เป็นหนี้ของสถาบันการเงินรวมไปถึงหนี้กยศ ก็เป็นหนี้ส่วนใหญ่เช่นกัน แต่หนี้กยศนั้นได้มีการแถลงการแก้กฎหมายว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก กฎหมายเก่า ระเบียบเก่าจะถูกยกเลิก ส่งผลให้ทางกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศนั้นต้องดำเนินการคำนวณหนี้ใหม่ทั้งหมด โดยต้องมีการจ่ายเงินต้น ดอกเบี้ยไม่เกิน หนึ่ง บาท และเบี้ยปรับไม่เกิน ศูนย์จุดห้าศูนย์ ซึ่งแต่เดิมกรมบังคับคดีพบว่าส่วนใหญ่จะฟ้องประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหนี้จึงเป็นก้อนใหญ่ซึ่งลูกหนี้จำนวนมากก็ใช้หนี้ไปมากแล้ว โดยลูกหนี้ต้องใช้เงินต้นคืน เมื่อใช้เงินต้นไปเท่าไหร่ให้นำไปหัก เพราะเดิมวงเงินที่ใช้จ่ายไปเป็นดอกเบี้ยและเบี้ยปรับ เราจะเห็นได้ว่าบางคนกู้มา สามแสน ใช้ไป เจ็ดแสน ยังเหลืออีก สองแสน จะพบลักษณะแบบนี้ค่อนข้างเยอะ ทั้งนี้นะคะ ถ้ามีการคำนวณหนี้ใหม่ เชื่อว่าลูกหนี้จะมีกำลังใจในการคืนหนี้และสามารถแก้ไขได้ค่ะ ส่วนหนี้บัตรเครดิตนะคะ ปกตินั้นนะคะ มีอายุความ สอง ปี แต่ในกฎหมายแพ่งจะมีเงื่อนไขที่ว่าการยกอายุความนั้นไม่ให้เจ้าหนี้ ให้ลูกหนี้เป็นคนยก แต่ถ้าลูกหนี้ไม่ยกในวันฟ้องหรือวันมาต่อสู้คดี ลูกหนี้ก็จะไม่สามารถเอาสถานะเรื่องอายุความมาใช้ เมื่อไม่นำสถานะอายุความมาใช้ จึงถูกฟ้องบัตรเครดิตและบางครั้งถึงขั้นยึดบ้าน ทั้งนี้นะคะ ในที่ประชุมได้หารือว่าต้องทำให้ประชาชนทุกคนต้องรู้สิทธิ์ของตัวเอง หากใครเป็นหนี้บัตรเครดิต ต้องตรวจดูถ้าเกิน สอง ปีต้องเขียนคำร้อง โดยกระทรวงยุติธรรมจะเป็นผู้ที่ทำแบบฟอร์มให้กับลูกหนี้บัตรเครดิต ซึ่งจะเป็นการช่วยบรรเทาปัญหาให้กับประชาชน นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังฝากถึงเจ้าหน้าที่ เมื่อคุณได้เปรียบทางกฎหมายก็ควรที่จะแจ้งให้ลูกหนี้ทราบด้วย โดยทางกระทรวงยุติธรรมจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มแข็งและจริงจัง ส่วนปัญหาหนี้สินของครัวเรือนนะคะ มีความรุนแรงเป็นอย่างมาก โดยกรมบังคับคดีจะมีการฟ้องร้องกว่า สิบหก ล้านล้าน และยังมีส่วนที่ยังไม่ทราบอีกเป็นจำนวนมาก กระทรวงยุติธรรมจะต้องเป็นที่พึ่งแห่งแรก โดยใช้ศูนย์ยุติธรรมชุมชนและศูนย์ยุติธรรมจังหวัด เพื่อนำความยุติธรรมไปสู่ประชาชนและหยิบปัญหาหนี้สินขึ้นมา ช่วยกันแก้ไขตามนโยบายของรัฐบาลที่จะแก้ไขปัญหาหนี้แบบรอบด้าน ด้วยความยั่งยืนนะคะ ซึ่งถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางด้านของพันตำรวจเอกทวีนะคะ ได้กล่าวถึงหนี้ของข้าราชการ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่าสงสาร หากข้าราชการไม่สามารถจ่ายหนี้ได้ ก็จะต้องไปกู้หนี้นอกระบบมาช่วยจ่ายหนี้ เพราะหากข้าราชการถูกฟ้องล้มละลาย ก็จะต้องออกจากราชการ โดยมะเร็งร้ายของหนี้คือดอกเบี้ย ซึ่งทางกิติรัตน์ ณ ระนองประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนั้นได้เสนอวิธีคิดดอกเบี้ยใหม่ในที่ประชุมไว้แล้วค่ะ ส่วนทางด้านของพลตำรวจเอกกิติรัตน์นั้นได้กล่าวว่าในครั้งนี้นะคะก็จะได้มีความชัดเจนในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินประเภทต่างๆไปในหลากหลายประเภทในฐานะข้าราชการตำรวจซึ่งถือเป็นข้าราชการประเภทหนึ่งได้รับฟังแนวความคิดและมติของที่ประชุมในการแก้ไขปัญหาหนี้ของข้าราชการซึ่งถือเป็นหนี้สินที่มีขนาดใหญ่ไม่ใช่เพียงแค่ข้าราชการตำรวจที่เป็นหนี้สินแต่ยังมีข้าราชการอื่นๆข้าราชการครูข้าราชการสาธารณสุขต่างๆซึ่งเรานั้นได้มีการรับฟังและเก็บข้อมูลนำมาวิเคราะห์พบว่าการหักเงินเดือนหรือว่าการชำระหนี้ยังไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของระบบสินเชื่อสวัสดิการทำให้เกิดปัญหาข้าราชการมีเงินเดือนไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะคะหลักการที่คณะกรรมการได้พิจารณาร่วมกันคือทำให้ข้าราชการไม่ว่าประเภทใดให้คงเหลือเงินเดือนไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนก่อนชำระหนี้สำหรับแนวทางในการพิจารณาแก้ไขเรื่องหนี้สินของข้าราชการจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้โดยเป็นการลดความเสี่ยงจากการที่รัฐบาลนั้นเป็นผู้รับผิดชอบในการจ่ายเงินเดือนให้กับข้าราชการอยู่แล้วการลดอัตราดอกเบี้ยทำให้ผู้เป็นหนี้คือข้าราชการจะแบกภาระหนี้สินลดลงโดยอัตโนมัติโดยในส่วนนี้นะคะเชื่อมั่นว่าจะมีข้าราชการหนึ่งในสามที่สามารถปลดหนี้ได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วแต่ถ้าบางรายไม่สามารถทำให้เงินเหลือมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนได้จะใช้วิธีการขยายงวดชำระเงินต้นออกไปให้ถึงอายุ เจ็ดสิบห้า ปีจะส่งผลให้เงินต้นนั้นลดลงโดยอัตโนมัติเป็นสิ่งที่คณะกรรมการได้กำหนดแนวทางที่สองในการขยายเวลาการชำระเงินต้นจะทำให้กลุ่มข้าราชการสามารถมีเงินเดือนเหลือใช้อีกจากนั้นนะคะถ้าเงินเดือนยังเหลือไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้วิธีการหาเงินกู้พิเศษหรือใช้เงินกู้จากสถาบันที่เป็นทุนเดิมของหุ้นจากสหกรณ์ออมทรัพย์ของตนเองซึ่งไม่ขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลปกครองนะคะนำมาเป็นเงินกู้ของตนเองได้ในอัตราดอกเบี้ยเท่าเดิมที่ได้กำหนดกรอบเอาไว้จะทำให้การแก้ไขปัญหาผ่อนปรนภาระของการชำระเงินให้ข้าราชการไปอีกระดับหนึ่งนะคะแต่ถ้าปัญหายังเหลือเงินไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะคะก็เชื่อว่าจะเหลือแค่บางรายเท่านั้นค่ะเราจะนำมาวิเคราะห์และแก้ไขเฉพาะรายเพราะให้เกิดการปลดหนี้และอยู่ในคุณภาพชีวิตที่อยู่ได้คาดว่าจะมีผลลัพธ์เกิดขึ้นในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นต้นไปแต่การที่จะกำหนดแนวทางต้องขอดูความร่วมมือจากกลุ่มนายจ้างซึ่งก็คือกรมบัญชีกลางและส่วนราชการที่เป็นต้นสังกัดของข้าราชการนั้นทั้งนี้นะคะจากการประชุมในครั้งนี้ในฐานะที่เป็นผู้บริหารของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความดีใจและพร้อมที่จะนำมติและแนวทางที่คณะกรรมการกำหนดไปขับเคลื่อนให้หนี้สินของข้าราชการตำรวจนั้นลดลงค่ะ โดยในขณะที่นายกิติรัตน์นะคะได้กล่าวว่าภาพรวมหนี้ของข้าราชการทั้งระบบพบว่าข้าราชการที่มีอยู่ในระบบเงินกู้สหกรณ์มียอดรวมทั้งสิ้น สาม ล้านคน ส่วนใหญ่นะคะอยู่กระทรวงศึกษาธิการประมาณ แปดแสน คน กระทรวงสาธารณสุข สอง ล้านคน ตำรวจอีกสองล้านกว่าคนนั่นเองค่ะ สำหรับแนวทางในการแก้ไขหนี้สินของข้าราชการนั้นนะคะ เราก็จะดูแลข้าราชการในระบบสวัสดิการและรัฐบาลจะดูแลในเรื่องของการหักเงินเดือนให้ทุกหน่วย ส่วนหนี้ที่เหลือทุกประเภท มีแนวทางและหลักการครบถ้วนพร้อมที่จะนำเสนอนายกรัฐมนตรีค่ะ ทั้งนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีก็พร้อมที่จะแถลงในเรื่องของหนี้สินทั้งหมดครบทุกประเภทเพื่อความชัดเจนในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ที่จะถึงนั่นเองนะคะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะ ทางด้านของนางสาวเกณิกาอุ่นจิต รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้กล่าวเนื่องในวันเอดส์โลกนะคะ ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งองค์การอนามัยโลกนะคะ ได้กำหนดให้ตรงกับวันที่ หนึ่ง ธันวาคมของทุกปีค่ะ เพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคเอดส์ การยอมรับและเข้าใจผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ทั่วโลกว่ารัฐบาลนั้นสนับสนุนการรณรงค์ยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อเอดส์นะคะ ให้ประชาชนนั้นมีมาตรการในการป้องกันตนเองที่ถูกต้องและสามารถนำไปปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวัน โดยมุ่งมั่นที่จะยุติปัญหาเอดส์ให้ได้นั่นเองค่ะ โดยทางด้านของนางสาวเกณิกานะคะ ได้กล่าวว่าในขณะที่รัฐบาลนะคะ มีความพยายามที่จะลดจำนวนผู้ติดเชื้อลง เราก็จะต้องดูแลผู้ป่วยโรคเอดส์ควบคู่กันไปด้วยนะคะ โดยรัฐบาลได้มีกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าบัตรทอง สามสิบ บาท ที่ได้บรรจุสิทธิประโยชน์ในการดูแลผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี และผู้ป่วยเอดส์ที่ต้องได้รับยาต้านไวรัสเพื่อที่จะเข้าถึงการรักษาและบริการอย่างเท่าเทียม รัฐบาลจึงได้จัดสรรงบประมาณให้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงสาธารณสุขนั้น เป็นผู้ดูแลผู้ป่วยโรคเอดส์นั่นเองค่ะ ซึ่งรัฐบาลนะคะขอฝากไปยังคนไทยทุกคนที่มีบัตรประชาชนสามารถเข้ารับการตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ได้ฟรีปีละสองครั้งตรวจเร็วเพื่อให้รู้สถานะของตนเอง ลดการถ่ายทอดเชื้อไปยังคู่ โดยผลการตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี จะถูกเก็บเป็นความลับ ซึ่งปัจจุบันโรคเอดส์นั้นแม้จะยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่หากได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ก็จะสามารถใช้ชีวิตแบบคนปกติทั่วไปได้เช่นเดียวกันค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเปิดคลื่นคุยข่าว หากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจรับฟังรายการเราย้อนหลังนะคะ รับฟังได้ทาง Rtarf Podcast ค่ะ ดิฉันกันทิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมแม่บ้านองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา ณ สวนลุมพินีประตู สาม จึงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมทำบุญเสี่ยงโชค ด้วยการเล่นเกมสอยดาว โดยจำหน่ายบัตรในราคา ยี่สิบห้า บาท เพื่อลุ้นรับรางวัลใหญ่ โดยรายได้ทั้งหมดจากการออกร้าน จะนำขึ้นทุนเกล้าทูลกระหม่อม ถวายแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยต่อไป